นะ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 ว้าวนะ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 โอ้เย่ มองอยู่ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนเดียว ผู้ชายที่อาจผู้สงสารอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยยอมพอพอเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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 โอ้โห นะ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 โอ้เย่ ถ้าฉันตาคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มือเก่งแต่รังรอ ช่วยเริ่มก่อนดีไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกเธอให้ชัดอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีอีกรอบนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ร้องได้ช่วยริดร้องด้วยเด้อ อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ ครับ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลย ยอมให้จีบไม่ยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน และช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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  นะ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  นะ พบกับริทอีกแล้วนะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับระหว่างริทนะครับแล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตนะครับเพราะว่า ในปีในปีนี้นะครับริทก็ได้รับเลือกนะครับให้เป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับคู่กับกันเดอะสตาร์นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับกันมาไม่ได้นะครับติดเล่นละครสี่แผ่นดินอยู่นะครับก็เจอกับริทแล้วกันนะฮะวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับขอขออนุญาตเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับพูดแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับให้การ ให้ข่าวอะไรอย่างนี้ช่วยกันดูแลช่วยกันเขียนข่าวให้กับเมืองไทยประกันชีวิตมาตลอดนะครับก็ต้องขอบคุณมากจริงนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีริทมาคนเดียวนะครับวันนี้ริทก็พานะครับน้องๆพี่ๆนะครับจาก The Star นะครับแล้วก็ไม่ใช่ The Star มาหาทุกคนอีกด้วยนะครับวันนี้ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญพบกับคนต่อไปนะครับพบกับพี่กวาง The Star เจ็ดครับ